แมตช์ในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F ของศึกเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Asian Cup สองพันยี่สิบสาม ระหว่างซาอุดีอาระเบียพบกับทีมชาติไทยที่จบลงด้วยสกอร์ ศูนย์ถึงศูนย์ ถือเป็นหนึ่งในเกมที่แฟนบอลเอเชียพูดถึงมากที่สุด แม้จะไม่มีประตูเกิดขึ้นแต่ตลอด เก้าสิบ นาทีเต็มกลับอัดแน่นไปด้วยความเข้มข้น แท็กติกที่รัดกุมความมุ่งมั่นของนักเตะทั้งสองฝ่าย และภาพสะท้อนถึงพัฒนาการของฟุตบอลไทยบนเวทีระดับทวีปอย่างชัดเจนเกมนี้ไม่ใช่แค่ผลเสมอธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของความเปลี่ยนแปลง ความกล้าและความเชื่อมั่นของช้างศึกในการเผชิญหน้ากับทีมยักษ์ใหญ่แห่งตะวันออกกลาง ตั้งแต่เสียงนกหวีดเริ่มเกมซาอุดีอาระเบียแสดงให้เห็นถึงสไตล์การเล่นที่เน้นการครองบอล การต่อบอลสั้นที่แม่นยำ และการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วตามแบบฉบับฟุตบอลอาหรับ พวกเขาพยายามกดดันทีมชาติไทยตั้งแต่แดนบนหวังใช้ความแข็งแกร่งทางร่างกายและประสบการณ์ในระดับสูงสร้างความได้เปรียบ ขณะที่ฝั่งไทยเลือกเล่นด้วยความรอบคอบ ตั้งรับเป็นระบบรอจังหวะสวนกลับและเน้นวินัยในเกมรับเป็นหลักแผนการเล่นที่ชัดเจนนี้ทำให้ไทยสามารถรับมือกับแรงกดดันได้อย่างมีประสิทธิภาพ แนวรับของทีมชาติไทยทำงานอย่างหนักตลอดทั้งเกม การยืนตำแหน่งที่เป็นระเบียบการซ้อนกันอย่างมีวินัยและการอ่านเกมที่เฉียบขาดช่วยลดโอกาสอันตรายจากซาอุดีอาระเบียได้หลายครั้ง ผู้รักษาประตูไทยโชว์ฟอร์มได้อย่างมั่นคง เซฟลูกยิงสำคัญในจังหวะที่ทีมตกอยู่ในสถานการณ์คับขัน ทำให้ความมั่นใจของทั้งทีมเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทุกครั้งที่ซาอุดีอาระเบียพยายามเร่งเกม ความแน่นอนของเกมรับไทยก็ช่วยหยุดยั้งได้อย่างเด็ดขาด ในแดนกลางไทยแสดงให้เห็นถึงการทำงานเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม การตัดเกมการไล่เพรส และการเชื่อมเกมจากกลับเป็นรุกทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้จะไม่ได้ครองบอลมากเท่าคู่แข่ง แต่การเลือกจังหวะเล่นที่เหมาะสมช่วยให้ทีมไม่เสียรูปเกม นักเตะไทยหลายคนแสดงให้เห็นถึงความกล้าในการเล่น ไม่ตื่นสนามไม่กลัวชื่อชั้นของคู่แข่งและกล้าเล่นในแบบของตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนบอลไทยเฝ้ารอมาโดยตลอด เกมรุกของทีมชาติไทยอาจไม่ได้มีโอกาสยิงประตูมากนัก แต่ทุกครั้งที่ได้สวนกลับก็สร้างความกดดันให้แนวรับซาอุดีอาระเบียไม่น้อย ความเร็วของผู้เล่นริมเส้นการเคลื่อนที่หาพื้นที่และการจบสกอร์ที่เฉียบคมเกือบทำให้ไทยได้ประตูสำคัญในบางจังหวะ แม้สุดท้ายจะยังไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสเป็นสกอร์ได้ แต่รูปแบบการเล่นเช่นนี้สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพที่กำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซาอุดีอาระเบียเองก็ต้องยอมรับว่าเจอเกมที่อึดอัด พวกเขามีโอกาสจากลูกตั้งเตะและการยิงไกลหลายครั้ง แต่ยังไม่เฉียบคมพอจะผ่านแนวรับไทยไปได้ ความผิดพลาดเล็กน้อยในการจบสกอร์ และความเหนียวแน่นของผู้รักษาประตูไทย ทำให้พวกเขาพลาดโอกาสเก็บสามแต้มในเกมนี้ สำหรับซาอุดิอาระเบียผลเสมออาจไม่ใช่สิ่งที่คาดหวัง แต่ก็เป็นบทเรียนสำคัญว่าฟุตบอลเอเชียไม่ได้มีเกมง่ายอีกต่อไป ตลอด เก้าสิบ นาทีแฟนบอลที่รับชมต่างสัมผัสได้ถึงความดุเดือดและความตั้งใจของทั้งสองทีม การปะทะกันในแดนกลางการเข้าบอลที่หนักแน่นแต่ยังอยู่ในกรอบของน้ำใจนักกีฬา ทำให้เกมนี้มีคุณภาพและน่าติดตาม ผู้ตัดสินควบคุมเกมได้ดีทำให้การแข่งขันดำเนินไปอย่างราบรื่นและยุติธรรม ผลเสมอ ศูนย์ถึงศูนย์ ในนัดนี้มีความหมายอย่างมากต่อทีมชาติไทย นอกจากจะเป็นแต้มสำคัญในรอบแบ่งกลุ่มแล้ว ยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักเตะและแฟนบอลว่าทีมไทยสามารถต่อกรกับทีมระดับท็อปของเอเชียได้อย่างสูสี ภาพของนักเตะไทยที่วิ่งสู้ฟัดจนวินาทีสุดท้าย สะท้อนถึงจิตวิญญาณนักสู้ที่แท้จริง และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ ในมุมของแท็กติกเกมนี้แสดงให้เห็นถึงการเตรียมทีมที่ยอดเยี่ยม โค้ชทีมชาติไทยวางแผนการเล่นได้อย่างรัดกุม อ่านเกมคู่แข่งได้ดีและกล้าตัดสินใจในจังหวะสำคัญการเปลี่ยนตัวผู้เล่นช่วยรักษาสมดุลของทีม และเพิ่มพลังในช่วงท้ายเกมทำให้ไทยยังคงรักษาสกอร์เสมอไว้ได้จนจบการแข่งขัน บรรยากาศในสนามเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความคาดหวัง แฟนบอลทั้งสองฝั่งส่งเสียงเชียร์อย่างกระหึ่ม ทุกจังหวะสำคัญเรียกเสียงเฮและเสียงถอนหายใจ เกมนี้จึงไม่ใช่แค่การแข่งขันในสนาม แต่เป็นการปะทะกันของศักดิ์ศรี ประวัติศาสตร์และความฝันของทั้งสองชาติ เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น สกอร์ศูนย์ถึงศูนย์อาจดูเรียบง่าย แต่เบื้องหลังคือเรื่องราวมากมายของความพยายาม ความทุ่มเทและการต่อสู้ที่ไม่มีใครยอมใคร สำหรับทีมชาติไทยนี่คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญบนเส้นทางของฟุตบอลเอเชีย เป็นการพิสูจน์ว่าพวกเขาไม่ได้มาเพื่อเป็นรองใคร แต่พร้อมจะยืนหยัดและต่อสู้กับทุกทีมด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ แมตช์นี้จะถูกจดจำในฐานะเกมที่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทางจิตใจของนักเตะไทย และเป็นสัญญาณว่าฟุตบอลไทยกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง แม้จะยังมีสิ่งที่ต้องพัฒนาอีกมาก แต่ผลเสมอกับซาอุดีอาระเบียในศึก เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Asian Cup สองพันยี่สิบสาม กลุ่ม F ครั้งนี้คือหลักฐานชัดเจนว่าช้างศึกพร้อมแล้วที่จะท้าทายทุกขีดจำกัด และสร้างประวัติศาสตร์บทใหม่บนเวทีเอเชียต่อไป